สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ CEO Talk นะครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับฟังทั้งคำถามและคำตอบดีๆ ที่จะเป็นสาระประโยชน์ในการนำไปใช้กับชีวิตประจำวันของท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับเรามาดูกันว่าคำถามและคำตอบในรายการของเราจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะครับ ผู้ที่จะให้เกียรติร่วมพูดคุยกันในรายการและตอบทุกคำถามของท่านผู้ชม นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ ผมดูคำถามในวันนี้แล้ว น่าจะเป็นคนที่อยากสร้างยอดธุรกิจ แต่คงกังวลใจว่าทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากบริเวณที่เขาพักอาศัยอยู่เนี่ยไม่มีใครสนใจธุรกิจขายตรงเลย แล้วก็แถวๆบ้านที่เขาพักอาศัยเนี่ยอาจจะออกแนวแอนตี้ซะด้วยซ้ำไปเนี่ยคุณหมอคิดว่าท่านที่ถามมาเขาอยากสร้างยอด แต่พอเจอสถานการณ์แบบนี้จะทำยังไงดีครับ
คือเข้าใจคุณนะคะว่าบางทีเนี่ยธุรกิจขายตรงอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่สู้ดีสำหรับคนจำนวนหนึ่งนะคะและคนใกล้บ้านคุณก็ต้องเรียกว่าเขาใกล้คุณและเขาเห็นคุณมานานด้วยเขาเห็นคุณเพิ่งเริ่มต้นใหม่จริงๆยังไม่มีอะไรที่จะโชว์ความสำเร็จให้เขาดูได้เลย
ครับ อา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกนะคะว่าไม่เป็นไรคุณลองค่อยๆนึกดูนะคะว่าในสังคมรอบตัวที่คุณเคยรู้จักหรือกำลังรู้จักอยู่เนี่ยมีใครบ้างมันอาจจะไม่ต้องเริ่มต้นจากที่พักอาศัยก็ได้นะคะ
อาครับ
อาจจะเริ่มต้นจากที่ทำงาน
ครับ
นะคะอาจจะเริ่มต้นจากเพื่อนเก่าอาจจะเริ่มต้นจากคนที่รักเราผู้ใหญ่ที่เคยเอ็นดูเราลองค่อยๆนึกนะคะแล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นไปทีละคนสองคนค่ะบางครั้งเนี่ยคนที่อยู่รอบๆตัวเราหรือใกล้บ้านเราที่วันนี้เขาออกแนวแอนตี้เนี่ยต้องถามว่าเขาแอนตี้เพราะอะไร
ครับ
เขาอาจจะแอนตี้เพราะว่าเขาเคยถูกตื้อยัดเยียดให้ซื้อของบังคับให้ทำงานเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ไม่เห็นมีใครได้อะไรเลยจริงไหมคะอาจารย์เอกว่ามา
อืม ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องเป็นคนหนึ่งที่พิสูจน์ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่บทพิสูจน์ของคุณอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากงานกับพวกเขาแต่ไปเริ่มต้นจากที่อื่นแต่ทำให้พวกเขาเนี่ยค่อยๆเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นของคุณค่ะ
ครับ ครับ นั่นดูเหมือนว่าวิธีการกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเนี่ยจะมีผลต่อการตัดสินใจของคนที่มองเราเข้ามาใช่ไหมครับคุณหมอ
แล้วเขาก็เปลี่ยนใจได้ แล้วก็เคยแอนตี้ด้วยค่ะนะคะแน่นอนค่ะคนที่เคยแอนตี้เขาจะจับตาดูคุณจ้องกันเป๋งทุกวันเขาต้องพูดเรื่องคุณว่าดูซิว่าคุณจะไปถึงไหน
และก็เคยแอนตี้ด้วย <laughs> ครับครับ
คุณจะรอดไหมเนี่ย
ครับ
มันมาชวนพวกเราแล้วชวนไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันหายไปไหนแต่ก็ยังเห็นทำ Giffarine อยู่นะแล้วกลับมาสักพักหนึ่งเนี่ยคุณแต่งตัวดีขึ้นคุณมีรถขับคุณมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในบ้านทุกคนในบ้านยิ้มแย้มแจ่มใสเขาก็จะค่อยเอ๊ะ
ครับ
หรือว่ามันจะดีมันทำยังไงเหรอแล้วสักวันหนึ่งเขาอาจจะคุณรักษาความเป็นเพื่อนกับเขาไว้ไม่ต้องทะเลาะกับเขานะคะเจอกันก็ยิ้มมีความสุขนะคะถึงเวลาก็อาจจะเอายาดมไปฝากเอากาแฟไปฝากเจอหน้ากันลูกเต้าเป็นยังไงคือทำตัวเหมือนเพื่อนที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างสม่ำเสมอยังไม่ต้องชวนก็ได้แล้วเมื่อไหร่ที่เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยเขาอาจจะถามเองว่าไปทำที่ไหนเหรอตกลงอ่ะแล้วมันดีจริงเหรอถึงนั้นคุณค่อยเล่า
ครับ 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 ครับนอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือความเป็นคนดูสดชื่นและมีชีวิตชีวาด้วยใช่ไหมครับคุณหมอเขาบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าเรามีแต่เขาเรียกว่าภาพของความเหนื่อยภาพของความดูแล้วสุขภาพดูไม่สดชื่นดูไม่สดใสคนรอบๆข้างเขาอาจจะมีความรู้สึกว่างานนี้มันสงสัยจะเป็นงานที่ไม่เหมาะกับเขาแน่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือต้องยอมรับว่าถ้าคุณเลือก Giffarine เนี่ยคุณก็เป็น brand ambassador ของกิฟฟารีน
ครับ
คนเขาจะตัดสินแบรนด์ของ Giffarine ยังไงเขาก็ตัดสินจากคุณนี่แหละ
ครับ
แบรนด์ของ Giffarine เป็นแบรนด์อะไรหรอก็ต้องเป็นแบรนด์ของผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม
ครับ
นะคะผลิตภัณฑ์เพื่อความสดชื่นอ่อนเยาว์เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและ
ครับ
เป็นแบรนด์ของการสร้างอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาผิวพรรณที่ดูสุขภาพดีรอยยิ้มที่ดูแจ่มใสมีชีวิตชีวาวงเล็บและมีความสุข
ครับ
จึงจะทำให้คนเนี่ยอยากที่จะเดินตามมานะคะ
ครับ จะว่าไปแล้วเท่ากับพื้นที่ที่เขาพักอาศัยอยู่แม้ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่มีคนสนใจก็อย่าเพิ่งเอามาตัดสินอนาคตของตัวเองใช่ไหมครับว่าจะไปต่อไม่ได้เพราะว่ายังมีกลุ่มคนอีกจำนวนมากด้วยใช่ไหมอย่างที่คุณหมอบอก
ใช่ค่ะเราคงต้องไปหาการสร้างขยายธุรกิจในที่อื่นๆแต่อย่าพูดว่าไม่มีใครสนใจนะ
ครับ อา
พี่กลับคิดว่าเขากำลังสนใจคุณเป๋งเลยล่ะเขากำลังจ้องดูเลยแหละว่าคุณกำลังจะเป็นยังไง
แล้วเขากำลังมองอยู่ ครับเพราะฉะนั้นท่านที่ส่งคำถามนี้มา
ค่ะ ท้าทายท้าทายค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับว่า
<laughs> ค่ะ
หลักการง่ายๆเลยคือการเปลี่ยนแปลงของตัวเราเนี่ยนะครับแล้วก็จากสถิตินะครับคุณหมอมีนักธุรกิจของเราเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเขาเลือกที่จะยังไม่ได้ชวนคนแถวบ้านนะแต่เขาเลือกที่จะไปชวนคนที่เพื่อนฝูงในที่ทำงานหรือเพื่อนในสมัยที่เขารู้จักญาติสนิทก่อนหรือเพื่อนสนิทก่อนแถวบ้านนี่กลับมาทีหลังด้วยซ้ำไปนะ
อืม เขาแล้วก็มีคนบอกพี่ด้วยนะว่ายิ่งรักมากสนิทมากเนี่ยยิ่งชวนยาก
ครับ
นะคะบางคนแม้กระทั่งชวนลูกหลานตัวเองชวนไม่ได้
อา
ชวนพี่น้องตัวเองชวนไม่ได้ต้องไปชวนคนอื่นแล้วกลับมาและเห็นความสำเร็จเนี่ยพี่น้องของตัวเองถึงจะเห็นด้วย
ครับ ครับ
ไม่น้อยเหมือนกันนะคะบางทีแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะ
ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูก็ได้นะครับเพราะว่ากลุ่มคนที่เรารู้จักหรือสังคมที่เราอยู่เนี่ยก็คงไม่ได้มีแค่ละแวกที่อยู่อาศัยแต่เพียงอย่างเดียวนะครับวิธีการในการนำเสนอการเปลี่ยนแปลงของตัวเราก็รวมทั้งกลุ่มสังคมนะครับที่เราไปพบเจอล้วนมีอิทธิพลต่อความสำเร็จทั้งสิ้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดกำลังใจของท่านที่กำลังทำธุรกิจอยู่นี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียววันนี้ครับคำตอบที่ได้รับคงจะถูกใจท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีคำถามอยากจะส่งมาแล้วให้เรานำมาพูดคุยกับคุณหมอ ก็สามารถส่งมาได้นะครับ ตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แหละครับ แต่วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ